การเดินทางไปมาในสมัยก่อนนั้นจะมีแค่การเดินเท้าหรือไม่ก็ใช้เกวียนเป็นหลักหรือบางพื้นที่เช่นตามป่าตามรอยทางภาคเหนือชาวบ้านก็จะใช้ม้าในการเดินทางบ้างเป็นครั้งคราวและจะไปเป็นกลุ่มเป็นทีมเพื่อป้องกันข้าวของที่คนไปกลับเพราะอาจจะถูกดักปล้นกลางทางได้เพราะสมัยก่อนนั้นพวกโจรนั้นมีอยู่อย่างชุกชุมและมักจะอาศัยอยู่ตามป่าเขาเป็นที่หลบซ่อนตัวอยู่กันเป็นก๊กเป็นเหล่า นอกจากจะต้องระวังตัวจากพวกโจรแล้วยังต้องระวังสัตว์ป่าดุร้ายที่อาจจะดักซุ่มอยู่กลางทางเพราะเส้นทางตลอดสายมีแต่ป่าเขาหรือพูดง่ายๆก็คือไม่มีถนนหนทางมีแต่ทางเกวียนที่ใช้สัญจรไปมาเท่านั้นที่ชาวบ้านบางหมู่บ้านต้องไปอยู่อาศัยในป่าเขานั้นก็เพราะมีความถนัดในการล่าสัตว์เสียมากกว่าชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาจึงอาศัยอยู่ในที่ราบลุ่มนั่นเองและที่อาศัยอยู่ตามป่าเขาตามดอยก็มักจะเป็นกลุ่มของชาวบ้านเสียมากกว่าเหมือนอย่างชาวบ้านที่หมู่บ้านบนดอยเกาะยอเป็นหมู่บ้านที่มีเพียงห้าสิบกว่าหลังคาเรือนเท่านั้นล่าสัตว์หาของป่าเป็นอาชีพที่เหลือก็เก็บไว้กินแล้วก็รวบรวมกันขนใส่ตะกร้าสะพายลงมาจากยอดดอยเอาเข้าไปขายในเมืองการเดินเท้าและมีสิ่งของหนักอึ้งสะพายอยู่ด้านหลัง ไม่ได้สร้างความลำบากให้กับชาวบ้านกะเหรี่ยงแต่อย่างใด แถมยังเดินทางได้สบายป๋อทั้งขาขึ้นและขาลง บางครั้งที่ต้องซื้อและขนของกลับไปหลังจากที่ขายได้สตางค์มา ก็อาจจะมีน้ำหนักมากกว่าขาลงมาแต่ก็สามารถเดินกันได้ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลโดยที่ไม่ต้องพักอาจจะใช้เวลาไปกลับเป็นวันแต่ไม่เคยต้องค้างคืนและลำบากหน่อยก็ช่วงหน้าฝนเท่านั้นที่เส้นทางนั้นเปียกชื้นและลื่นไถล ทำให้การเดินทางนั้นช้าลงแต่ก็โชคดีที่สิ่งของที่ขนลงไปนั้นมีผู้รับซื้อไว้ทั้งหมดเพราะเป็นของป่าที่มีกระทั่งเนื้อสัตว์และสมุนไพร เป็นที่ต้องการมากจึงไม่ต้องไปเสียเวลากับการนั่งขายการเข้าป่าล่าสัตว์ของชาวบ้านเจอเจอมามากมายทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่สัตว์ป่าที่ว่าดุร้ายก็เคยล่ากันมาแล้วนักต่อนักและการเดินทางขนข้าวของลงมาจากเขาครั้งนี้ก็เหมือนกับที่เคยมาทุกๆครั้งตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายโดยเป็นกลุ่มของชาวบ้านที่เป็นชายหกและหญิงสองคนชายที่เป็นชาวบ้านทั้งหมดหกคนนั้นล้วนแต่เป็นพรานทั้งสิ้นแต่การเดินทางในครั้งนั้นใช้ปืนเพียงแค่สองกระบอกติดตัวไปด้วยเพื่อป้องกันอันตรายระหว่างทางจากดอยลงมาที่ตัวเมืองก็มีทั้งป่ารกชักและดงไม้หนาทึบลงมาถึงตัวเมืองก็เกือบจะเที่ยง หลังจากที่นำข้าวของลงมาส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซื้อเอาข้าวของที่จำเป็นของตนเองและญาติพี่น้องที่ไหว้วานมาก็รีบเดินทางกลับทันที เพราะฟ้าที่ดำทะมึนเริ่มจะก่อเขาเป็นฝน ชาวบ้านทั้งหมดก็เดินกันด้วยความรีบเร่งเพราะเกรงว่าสายฝนจะเทลงมาระหว่างทางจะทำให้การเดินทางนั้นยากลำบากเนื่องจากต้องเดินขึ้นบนดอยแต่สายฝนกับลมกับเทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาจนต้องพากันหาหลบกันจ้าละวัน ลำพังสายฝนนั้นยังพอที่จะเดินฝ่าไปได้บ้างหากแต่ว่าเป็นลมนั้นอันตรายรอบด้านทั้งต้นไม้หักหรือไม่ก็โค่นลงมาทับโชคดีที่ว่าเส้นทางนี้ปู่ย่าตายายได้บุกเบิกเอาไว้ ตั้งแต่บรรพบุรุษเลยไม่มีอันตรายจากทางน้ำไหล หรือว่าน้ำป่าที่ไหลลงมาจากเขา ฝนที่เทลงมาเกือบสองชั่วโมงกว่าจะได้ออกเดินทางอีกครั้งผืนดินก็อุ้มน้ำเอาไว้มากมายช่วงที่ฝนเทลงมาอย่างยาวนานนั้นทำให้พื้นดินนั้นเละเทะเดินยากลำบากทั้งลื่นทั้งเละการเดินช้ากว่าเดิมไปมากระหว่างทางอีกกว่าสิบกิโลเมตรกว่าจะถึงหมู่บ้าน ช่วงระหว่างทางนั้นที่ชาวบ้านทั้งหมดได้ย่ำเดินกันอย่างยากลำบากนั้นก็สังเกตเห็นว่ามีชายวัยกลางคนที่ปรากฏอยู่ระหว่างทางเดินไปด้วยเป็นลักษณะของชายวัยกลางคนเหมือนกับว่าจะเป็นพรานล่าสัตว์เพราะเห็นว่ามีสัตว์บางอย่างนั้นอยู่ในย่ามเลือดสดๆยังแดงฉานอยู่ที่ก้นของย่ามแต่เมื่อสังเกตดูดีๆกลับไม่พบอาวุธใดๆที่ใช้ล่าสัตว์เห็นแวบๆอยู่สองสามครั้งก็หายตัวไป ผ่านไปเป็นชั่วโมงความมืดมิดก็เริ่มจะปกคลุมไปทั่วเมฆที่ดำครึ้มผ่านเลยไปตั้งแต่ก่อนค่ำระหว่างทางยังสว่างไสวไปด้วยแสงจันทร์และหมู่ดาวที่ลายล้อมไม่กี่อึดใจก็จะถึงหมู่บ้านของตนเองซึ่งช่วงหน้าฝนนั้นจะเป็นแบบนี้เป็นปกติแต่ชายแปลกหน้านั้นจู่ๆก็โผล่ออกมาให้เห็นอีกครั้งแต่ว่าไม่ได้โผล่ออกมาให้เห็นเฉยๆดันโผล่ออกมาขวางกลางทางของชาวบ้านระหว่างที่จะเดินเข้าหมู่บ้าน ระยะที่พอจะมองเห็นได้ชัดเจนกับปากที่เปื้อเปื้อนไปด้วยเลือดสดๆของชายผู้นั้นปืนสองกระบอกของชาวบ้านที่สะพายติดมาด้วยก็ถูกยกขึ้นแล้วก็ยิงออกไปทันทีโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายอีกและไม่ได้แปลกใจอะไรมากนักกับเรื่องสิ่งแปลกๆกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของชายแปลกหน้านั่นกระเด็นหงายหลังผึ่ง ก่อนจะรีบลุกกระโจนหนีไปด้วยความตกใจ แต่ร่างที่พุ่งหนีไปนั้นถ้ามองดีๆมันก็คือเสือสมิงนี่เองและคาดว่าเสือสมิงตัวนั้นคงจะไม่เคยรู้พิษสงของกระสุนปืนมาก่อนและทางที่วิ่งหนีไปก็ดันเป็นทางที่เข้าไปในหมู่บ้านชาวบ้านแปดคนทั้งชายหญิงไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรกับเรื่องแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นเพราะปกติก็ได้ระวังตัวกันไว้เป็นอย่างดี นอกจากปืนทุกคนก็มีมีดพกติดตัวกันทุกคน ไม่ว่าชายหรือหญิง และเรื่องการตายไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับชาวบ้านกะเหรี่ยง หากว่าจะเกิดขึ้นมาจริงๆ ก็คงจะไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ สาวเท้าเดินเข้าหมู่บ้านต่อ แล้วก็พากันพบเข้ากับร่างของเสือสมิงตัวนั้นอีก ที่นอนจมกองเลือดอยู่ระหว่างทาง ด้วยพิษของคมกระสุน แต่ยังไม่ตายเพียงแต่ว่ายังหายใจฮืดฮาดฮืดฮาด คาดว่ากระสุนคงจะเข้าไปที่หน้าอกทะลุปอด และทำท่าว่าจะลุกกระโจนเข้าใส่ชาวบ้านอีก แต่ก็ถูกกระสุนปืนของชาวบ้านนั้นยิงสวนเข้าไปอีกจนกระเด็นหงายหลังผึ่งไปตามแรงของกระสุน มันเปลี่ยนร่างไปเป็นชายวัยกลางคนอย่างที่เห็นในครั้งแรก คลานเข้ามาร้องขอชีวิต พอใกล้จะถึงตัวก็ทำท่าจะพุ่งกระโจนเข้าใส่อีก ก็เลยถูกแทงสวนไปด้วยมีดที่ยาวเกือบฟุต เข้าที่ลำคออย่างจังจนมิดถึงด้ามมีด ร่างของเสือสมิงนั้นถึงกับดิ้นพล่าน และขาดใจตายไปแค่ช่วงอึดใจเดียวเท่านั้น คมเล็บยังคงตะปบอยู่ที่ไหล่ของชาวบ้านไว้แน่น แต่ก็ทำได้เพียงแค่นั้น ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านก็เลยช่วยกันถลกหนังเสือสมิงติดมือกลับเข้าไปด้วย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติของชาวบ้านที่มีอาชีพเป็นพรานเสียเป็นส่วนใหญ่